อ่าสวัสดีครับสำหรับขั้นตอนการ เริ่มต้นการใช้งาน VANGO SIM นะครับ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนนะครับ อ่าให้เรานำตัวกล้องนะครับ ไปเสียบ ชาร์จทิ้งไว้ สอง ชั่วโมงนะครับ เป็นอย่างต่ำนะครับ โดยในกล่องนะครับเขาจะมีสายชาร์จไปให้นะครับผม ให้เรานำไปใช้คู่กับอะแดปเตอร์ของที่ชาร์จมือถือนะครับ อ่าแล้วก็ต่อแล้วก็เสียบชาร์จไปได้เลย อ่าแล้วก็เสียบด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า ยู เอส บี นะครับ อ่าแล้วก็เสียบชาร์จไว้ สอง ชั่วโมงนะครับ อ่าระหว่างรอกล้องติดรถยนต์ชาร์จแบตอยู่นะครับ แล้วก็หยิบคู่มือมาดูพลางๆไปก่อนได้นะครับ จะได้ดูแบบแต่ละส่วนนั้นคืออะไรบ้างนะครับ แล้วก็เปิดดูได้เลย เป็นภาษาไทยนะครับ อ่าระหว่างรอนะครับ อ่าอันนี้เราก็ชาร์จไป สอง ชั่วโมงแล้วนะครับ หลังจากชาร์จเสร็จแล้วนะครับ แบตเต็มแล้ว ต่อมาเราจะเริ่มใส่ซิม อ่า ใส่ เอ ส ดี card แล้วก็ใส่ซิมเน็ตนะครับ สังเกตตรงตรงนี้นะครับผม อ่า เอ ส ดี card นะครับ ใส่ได้เลย กดเข้าไปให้ดังแก๊กนะครับ อ่า ต่อมาเป็นซิมครับ นี่นะครับ ใส่ด้านนี้นะครับแล้วด้านนี้ลง นี่นะครับ ด้านนี้ลงนะครับ แล้วก็กดให้เขาลงไปนะครับ
อ่ะมีนพี่แจ้งพี่ส่งมาให้ในออฟฟิศนะ
อ่า อันนี้ก็พร้อมสำหรับการใช้งานแล้วนะครับ ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวกลางคืนต้องลองอ่ะเพราะว่า
น่าต่อมานะครับ ตัวจับกระจกนะครับ ให้เรานำมาประกอบกันตรงนี้นะครับ ตรงด้านหลัง สังเกตตรงนี้นะครับ มันจะมีแกนสำหรับสไลด์อยู่นะครับ อ่า แล้วก็ถ้าสะดวกแกะสายชาร์จก่อนก็ได้นะครับ อ่า ดันเข้าไปอย่างนี้นะครับผม ออกแรงนิดนึงนะครับ ดันขึ้นมาครับ ดันขึ้นนะครับผม ไม่ใช่ดันลงนะครับ อืมนี่ครับ ให้มันดัง เข้าล็อกแล้วนะครับ อย่างนี้ก็พร้อมสำหรับติดตั้งแล้ว แล้วก็ ติดสาย GPS ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ดันลงไปได้เลย อ่า เห็นนะครับ อ่า โอเค ต่อมานะครับ ทดสอบกล้องหลังนะครับ อ่า โดยเอาสายตรงนี้นะครับ ต่อเข้ากับตัวสายต่อกล้องหลังนะครับ แล้วก็ไปเสียบกับตัวกล้องนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เสียบไปได้เลย อืม ทีนี้ก็มาสังเกตที่ตัวกล้องนะครับ อ่ากล้องหลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ตัวนี้จะคือกล้องหลังนะครับ อ่า อันนี้ก็คือพร้อมสำหรับการนำไปติดตั้งในรถแล้วนะครับ สำหรับการตั้งค่านะครับ อ่า ก่อนอื่นเลยให้เราสังเกตก่อนนะครับ ว่าตรงสถานะด้านบนนะครับ ว่า สามจี ขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้า สามจี ขึ้นนี่คือ อ่า อินเทอร์เน็ตเราใช้งานได้ปกตินะครับ เราเข้าไป setting ได้เลย อ่า โดยเข้ามาที่มุมซ้ายตรงรูปเฟืองเมื่อกี้นะครับ
ใช่ค่ะใช่มีโค้ดด้วย
อ่า แล้วก็ดูสถานะนะครับว่า เครือข่ายนั้นเปิดอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มาที่คำว่าการตั้งค่า ดี วี อาร์ นะครับ ตัวแรกนี่ก็จะคือจะตั้ง การบันทึกวิดีโอต่อคลิปนะครับ ตั้งไว้สองนาทีนะครับ ออกจากการดูโดยอัตโนมัตินี่คือตัว เวลาเราดูตัวอย่างวิดีโอ ในกล้องนะครับ เขาจะ พาเราออกมาสู่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ตั้งไว้ที่ สามสิบ นะ
ใช่ค่ะ
ตัวนี้จะ เขียนผิดนะครับ จะเป็น สามสิบ วินะครับ อ่า มันก็จะพาเราออกมาหน้าหลักนะครับ แต่ว่ายังทำการบันทึกอยู่นะครับ คุณภาพก็ ตั้งไว้ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ Rear Camera ก็ติ๊กไว้ด้วยนะครับ ตัวบันทึกเสียงนี่ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ ว่าจะบันทึกเสียงในรถหรือเปล่า แสดงปุ่มรอแล้วก็แสดงลายน้ำนะครับ GPS ก็คือระบุ ตำแหน่งพิกัดลงไปในวิดีโอนะครับ ก็เปิดไว้นะครับ อ่า เท่านี้เอง ต่อมานะครับ มาที่การตั้งค่าเมนูต่อมานะครับ ดูจากด้านบนตรงคำว่าอื่นๆนะครับ อ่า ตรงคำว่านอนอัตโนมัตินะครับ เป็น Sleep Mode นะครับ เราตั้งค่าไว้ที่ สิบห้า นาทีนะครับ อันแรกนะครับ ต่อมา Auto Screen Saving นะครับ พักหน้าจอนะครับ ตั้งไว้ หนึ่ง นาทีนะครับ อ่า Time Lapse Record นะครับ ตั้งไว้ No Time Lapse นะครับ เป็นอันที่นี้นะครับ อ่า เปิดใช้งานตื่นโดยการชนนะครับ ก็เมื่อแบบเกิดการสั่นสะเทือนนะครับ กล้องจะ อ่า เปิดขึ้นมาแล้วก็ทำการบันทึก log file ไว้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการอนุญาต log file นะครับ ก็เปิดไว้ทั้งสองอันนะครับ ความรู้สึกก็เป็นระดับนะครับ ว่าจะให้รู้สึก แรงแค่ไหนนะครับ ก็จะมีต่ำดีสูงนะครับ แนะนำว่าตั้งประมาณดีก็ได้ครับ อ่า เท่านี้เองหน้านี้นะครับ ต่อมานะครับ มาดูที่ตรงคำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ หน้านี้ก็จะเป็นบอกสถานะ เอส ดี card นะครับ ก็จะบอกสถานะว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ให้เรามาที่คำว่ารูปแบบ เอส ดี card อาร์ เอส ดี ด้านล่างนะครับ เป็นการ format นะครับ อ่า อ่า ให้ อ่า ให้เราทำการ format card ทุกครั้งนะครับ ที่เราใส่ memory ใหม่นะครับ ก็คือเราเข้ามาที่เมนูเลยกดรูปแบบ แล้วกดตกลงนะครับ โอเคโอเค